เฉินสีเจ้ากล้าดียังไงถึงกล้ามาทำร้ายศิษย์ในนิกายเดียวกัน เจ้ามันคนทรยศจริงๆด้วย มิผิดตอนนี้ข้าคือคนของวิหารซิงเฉินแล้ว อะไรนะวิหารซิงเฉิน มิคิดเลยว่าเขาจะเข้าสู่วิหารซิงเฉินเพราะโชคปลอมๆนั่น ไม่แปลกที่เขาจะไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาเลย แม้ว่าเจ้าจะเป็นคนของนิกายสิงเฉินแต่วันนี้เจ้าจะไม่มีทางได้ก้าวออกจากพื้นที่ของนิกายซือซุยได้ จงตายเสีย เฮ้อเอานี่ไปกิน ใครเขาป้อนกันทางหน้าอกเขาต้องป้อนทางปาก ที่ข้าไม่ป้อนทางปากเพราะข้าจะเก็บไว้ให้แกพูดว่าใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนั้น เป็นผู้อาวุโส16ผู้อาวุโส16เหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปเยี่ยมเยือนนิกายซือซุยเสียหน่อยแล้ว ข้าจะไปกับท่านด้วย นิกายซือซุย ตีละครั้งเร็วพระจะบิณฑบาตเฮ้ยทุยไม่ใช่ ตีละครั้งเร็วศัตรูบุก ทุกคนเตรียมตัวศัตรูกำลังมาแล้ว นี่คือคำเตือนใครกล้าบุกรุกนิกายซือซุยของข้ากัน แม้แต่นิกายธรรมดาก็ยังยิ่งใหญ่เช่นนี้เลย แล้วหกวิหารกับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์จะน่าตะลึงขนาดไหนกัน เป็นเจ้าเฉินสีเจ้ายังไม่ตายงั้นเหรอ เป็นข้าเองขอรับท่านเจ้านิกาย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าทรยศนิกายและไปเข้าร่วมกับวิหารสิงเฉินแล้วนี่แถมยังสังหารคนของนิกายซื้อสวยของข้าที่เชิงเขาอีกแล้วตอนนี้เจ้าคิดจะบุกรุกนิกายอีกเหรอ เฉินสีสิ่งที่ผู้อาวุโส16กล่าวเป็นเรื่องจริงเหรอ มิผิดเป็นข้าเองที่สังหารมันผู้อาวุโส16นั้นรู้ดีอยู่แล้ว ข้าเจ้าคนทรยศนี่แก้แค้นให้เราพี่น้อง เจ้านี่ร้ายกาจจริงๆเล่นผู้ใส่ร้ายก่อนเลย ผู้อาวุโส16ทราบหรือไม่เหตุใดข้าจึงกลับมาที่นิกาย เจ้ามันคนทรยศมันมีสิ่งใดเกี่ยวกับข้าเหรอ ข้าเฉินสีต้องการทวงคืนความยุติธรรมสำหรับการใส่ร้ายข้าในครั้งนั้น เฉินสีเจ้าจะบอกว่าเหตุการณ์ในปีนั้นเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโส16งั้นหรือแล้วเจ้ามีหลักฐานอะไรหรือไม่ แน่นอนตอนนั้นข้าได้รับรางวัลเป็นยี่จิงคุณสมบัติไม้ระดับสูงผู้อาวุโส16จึงไม่ลังเลที่จะส่งคนมาไล่ข้าเพื่อผลประโยชน์ของหลานชายของเขา หากไม่ใช่เพราะมีคนช่วยข้าไว้เกรงว่าข้าคงกลายเป็นกองกระดูกไปแล้วส่วนหลักฐาน ท่านเจ้านิกายเขามันคนหลอกลวง สารโพเป็นผู้ที่ลงมือทุกอย่าง สารโพเหรอ ไปนำตัวสารโพมาครับ ท่านเจ้านิกายข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรลงจากภูเขาเพียงเพื่อการแก้แค้น สารโพเจ้าพูดความจริงมาเสียข้าเป็นคนสั่งให้เจ้าไล่ล่าเฉินสีงั้นเหรอ ผู้อาวุโส16เกิดอะไรขึ้นกันหรือว่าท่านลืมเรื่องในตอนนั้น เอ๋ คิดจะฆ่าปิดปากงั้นหรือ ไม่ได้กินหรอก แขนข้า เจ้าเป็นใครกัน นี่คือน้องชายเฟิงห่าวเป็นสหายของข้าเอง16กลางวันแสกๆเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงคิดจะฆ่าคนปิดปากกัน เรื่องที่เกิดขึ้นในข่าวนั้นต้องเป็นแผนยุยงของเจ้าเป็นแน่ ใช่เป็นข้าเอง ในเมื่อข้ากล้าทำข้าก็กล้ารับ ฉันสีแม้ตอนนั้นข้าจะไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ แต่วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าเสีย ฮึถ้าคิดว่าฆ่าได้ก็เข้ามา ฐานการบ่มเพาะของเฉินสีดูเหมือนว่าจะไม่ด้อยไปกว่าข้าแล้ว เจ้าบอกว่าจะฆ่าข้างั้นหรือ เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าก่อนเลย หยุดมือ เฉินสีตอนนั้นเป็นข้าที่สะเพร่าต้องขออภัยด้วย อย่างไรก็ตามนิกายรอบๆนี้ต่างไม่ลงรอยกับนิกายซื้อซุยของข้า หากผู้อาวุโส16ตาย นิกายซื้อซุยของข้าจะต้องเผชิญกับอันตรายครั้งใหญ่อย่างแน่นอน เห็นแก่หน้าชายชราผู้นี้ไว้ชีวิตเขาได้หรือไม่ ชายชราผู้นี้จะลงโทษเขาตามกฎของนิกายขั้นรุนแรงเอง ก็ได้ เช่นนั้นข้าจะให้ท่านเจ้านิกายจัดการ ผู้อาวุโส16ผู้นี้ต้องการฆ่าท่านถึง2หน เหตุใดท่านจึงยังปล่อยเขาไปอีกล่ะ หากไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุในครั้งนั้นข้าก็คงไม่ได้เจอกับเยี่ยนรู้ นั่นจึงเรียกได้ว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้าย และการฆ่าคนน้อยลงหนึ่งคนก็เพื่อตอบแทนบุญคุณที่เจ้านิกายเลี้ยงดูข้ามาหลายปีด้วย พี่ห่าวข้าไม่อยากจากกับท่านเลย ซื้อไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่วิหารซิงเฉินเธอ และมันบ่มเพาะเข้าไว้ล่ะ บางทีในอนาคตข้าอาจต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ข้าจะบ่มเพาะให้หนัก และข้าจะต้องได้พบกับพี่ห่าวในอนาคตแน่นอน ประตูของวิหารซิงเฉินเปิดต้อนรับท่านตลอดเวลา หากในอนาคตท่านพบเจอปัญหาใดๆ ขอเพียงแค่มาที่วิหารซิงเฉินก็พอ ตกลง ขอบคุณสำหรับความกรุณาขอรับ พี่ชายน้อยหาว ลาก่อน ลาก่อน แดนไร้ชีวิต ข้ามาหาแล้ว แดนไร้ชีวิตอยู่ท่ามกลางภูเขานับไม่ถ้วนแห่งนี้ห้อมล้อมไปด้วยทิวเขามากมาย จากภูเขาต่างอาณาจักรลึกเข้าไป 9,600 ลี้ แดนไร้ชีวิตจะเคลื่อนย้ายทุก 1,000 ปี ไม่ทราบวันเวลาที่แน่ชัด
ไม่ทราบวันเวลาที่แน่ชัดเลยจริงๆ เหมือนกับช่วงเวลาที่แอดลงคลิปใช่ไหม
ที่แห่งนั้นราวกับว่ามีเทพนิรันดร์ลงมาสร้างความวุ่นวายให้แก่โลก และต้องการทำลายโลกทั้งใบ นั่นคงจะเป็นแดนไร้ชีวิตกันสินะ ถ้าเราจบแค่นี้เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้สึกว่าค้างคานะครับ ดังนั้น ไปต่อกันเลยเพื่อความค้าง เสียงนั่นหรือจะเป็นเทพมาร เกิดอะไรขึ้นกัน เมื่อครู่นี้ข้าควบคุมสติไม่ได้เลย นี่คือเสียงอันน่าสะพรึงของเทพมารผู้ไร้เทียมทานงั้นหรือ ถึงกับสามารถควบคุมจิตสำนึกของมนุษย์ได้ เมื่อครู่นี้เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้งั้นสินะ
คนที่เข้าไปในดินแดนไร้ชีวิตนั้นช่างรนหาที่ตายกันจริงๆ
เอ๋
ก็เป็นเรื่องปกตินี่ทุกๆปีไม่รู้ว่าคนตายไปมากเท่าไหร่แล้ว
เหตุใดจู่ๆถึงมีคนอยู่มากมายเช่นนี้กัน หรือว่าการเคลื่อนไหวทุกๆ 1,000 ปีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว พวกเขากำลังพูดถึงคนคนนั้นอยู่งั้นหรือ
ช่วยด้วยข้ากำลังฟีบ กล้าเข้าไปในดินแดนไร้ชีวิตมันคิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิหรือยังไง
การเคลื่อนไหวทุกๆ 1,000 ปีจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าไม่สังเกตงั้นหรือว่าเสียงโหยหวนมันเริ่มดังขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แดนไร้ชีวิตคู่ควรแก่ชื่อของมันจริงๆ
เป็นเวลากว่า 6,000 ปีแล้วที่ดอกฉียังไม่เบ่งบานคราวนี้มีโอกาสอย่างสูงที่จะเติบโตเต็มที่
ดอกฉีข้าได้ยินมาว่าเมื่อหลายหมื่นปีก่อนผลฉีได้ถูกเด็ดออกไป ซึ่งทำให้เราผู้ทรงพลังทั้งหลายต่างสู้รบกัน แต่ท้ายที่สุดนักบุญก็ได้มันไป
ขอเพียงแค่ได้เห็นฉากน่าตื่นตาตื่นใจในรอบ 1,000 ปีเช่นนั้นแม้ตายข้าก็ไม่เสียใจแล้ว มีคัมภีร์โบราณกล่าวไว้เช่นนั้นงั้นหรือ
หนึ่งครั้งในรอบ 1,000 ปี ดอกฉีเบ่งบาน นักบุญได้ผลฉี ตามที่พวกเขากล่าว ดูเหมือนว่าที่ภูเขาสั่นสะเทือนเมื่อครู่ มีโอกาสที่จะเป็นการเบ่งบานของดอกฉี ดังนั้นพวกเขาต่างเฝ้ารอที่จะได้รับวาสนาครั้งใหญ่อย่างดอกฉีโดยไม่ต้องเข้าไปในแดนไร้ชีวิต เช่นนั้นก็รอหน่อยแล้วกัน ครึ่งเดือนต่อมา เสียงนี้ดูเหมือนว่ามันจะดูโหยหวนมากขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกัน
ช่วยด้วย
เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ไม่มีเลือดหยดลงพื้นเลย เห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกดูดเลือดจนตาย เทพมารที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ผู้นี้จะเป็นสัตว์ประหลาดชนิดไหนกัน หากไม่ใช่เพราะมีกระบี่สังหารเทพอยู่เหนือกระแสน้ำวนอู่หยวน ก็มีโอกาสสูงที่ข้าจะตกตายไปตามพวกเขา
เป็นคนของนิกายใหญ่ พวกเขาเองก็มาที่นี่เช่นกัน
คนของนิกายใหญ่ต่างก็มาที่แห่งนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีหวังแล้ว นิกายเหรอ นั่นมันนิกายซือซุย ผู้อาวุโส16 เป็นพวกเขา ถ้าจำไม่ผิดอีกประมาณ 10 กว่าตอนนะครับ ก็จะเจอลูกพระเอกแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนถามเข้ามาว่าพระเอกไปมีลูกตอนไหน ก็มันจะอยู่ในตอนรวมตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง กดเข้าไปตอนชั่วโมงที่ 6 นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่มีเวลาจริงๆ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ติดงาน ยุ่งวุ่นวายไปหมดต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ครบ 1 ปีกับ 1 วันแล้วนะครับของช่องเรา ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ
โอเคจบแล้วไปค้างกันต่อได้เลย